เวลายิ้มแล้วเห็นเหงือกเยอะคุณหมอมีคำแนะนำแล้วก็วิธีแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
สำหรับปัญหาที่คนไข้มีปัญหาเรื่องการยิ้มเห็นเหงือกทำให้เกิดความไม่มั่นใจเวลายิ้มนะคะ ซึ่งเราจะต้องแยกสาเหตุของการยิ้มแล้วเห็นเหงือกออกมาก่อนนะคะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดการยิ้มเห็นเหงือกนะมีอยู่ 3 ปัจจัยหลักนะคะ อันแรกก็คือเหงือกแล้วก็กระดูกที่รองรับฟันหน้าบนเนี่ยมันมีการหนาตัวหรือว่างอกมากเกินนะคะ ซึ่งการแก้ไขก็คือเราตัดตกแต่งเหงือกที่หนาตัว หรือว่าตกแต่งแก้ไขกระดูกส่วนที่มันหนาตัวออก ก็จะทำให้กลับมายิ้มเห็นฟันที่ยาวขึ้นแล้วก็ยิ้มได้สวยเหมือนเดิมนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือกระดูกฟันหน้าบนที่มีการเคลื่อนตัวต่ำนะคะ คือมีการเจริญเติบโตเลื่อนต่ำกว่าปกติทำให้เรายิ้มเห็นเหงือกมากเนี่ย กรณีนี้เนี่ยเราแก้ไขด้วยการจัดฟัน แล้วก็กรณีที่ 3 ก็คือมีความผิดปกติของกล้ามเนื้อริมฝีปากบนในการยกยิ้มที่ยกยิ้มมากเกินไป ก็จะทำให้เราเห็นเหงือกนะคะ การแก้ไขก็อาจจะใช้การใช้วิธีการฉีดโบท็อกซ์หรือก็การผ่าตัดกล้ามเนื้อบริเวณริมฝีปากบน ก็จะทำให้กลับมายิ้มได้ปกติค่ะ